ตามสัญญานะคะทุกคนก็ที่บอกกันไว้ว่าเอ๊ะช่วงนี้ว่างๆเนอะไม่ได้เดินทางมาที่ไหนใครอยากให้ฉันเล่าเรื่องของที่ไหนประเทศอะไรอะไรอย่างนี้ก็บอกได้ที่เราเล่าไปแล้วเรื่องอะไรนะโดโลไมท์ใช่ไหมมีคุณกอฟฟี่คอฟฟี่เขาก็บอกมาว่าอยากให้เล่าเรื่องของโคลอมเบียโดยเฉพาะ โบโกตาเนาะอ่ะมา ฟังกันเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เราชอบเนาะในในลาตินอเมริกาถามทุกคนก่อนถ้านึกถึงโคลอมเบียโคลอมเบียนะจ๊ะที่รักไม่ใช่โคลอมโบนะโคลอมโบอยู่ศรีลังกาโคลอมเบียคือประเทศ ถ้าพูดถึงโคลอมเบียทุกคนนึกถึงอะไร ฉันนั่งอยู่บ้านบอกว่า สร้างบรรยากาศมากจ้ะอยู่บ้าน อ่ะ คนก็จะนึกถึงยาเสพติดถูกไหมคนจะนึกถึงแบบความที่เป็นผู้ส่งออกโคเคนเจ้าใหญ่ของโลก คนจะนึกถึงเจ้าพ่อค้ายาเสพติดที่ดังๆของโลกอะพาโบล เอสโกบาป่ะเออที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ยคนจะนึกถึงประเทศที่น่ากลัวมีสถิติอาชญากรรมติดแบบ top ระดับโลกสูสีกับฮอนดูรัสสูสีกับบราซิลอะไรอย่างงี้แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณไปโคลอมเบียในพศนี้คุณจะลืมภาพนั้นออกไปหมดเลยเพราะนี่คือประเทศที่แบบว่า น่าเที่ยวมากๆเออไล่จากเอ่อเอาโบโกตาก่อนอ๋อเดี๋ยวก่อนเราต้องเล่าก่อนคือความที่ตอนนี้มันไม่ได้ดังเรื่องคือยาเสพติดเนี่ยถูกเคลียร์ออกหมดแล้วหมดหรือเปล่าฉันไม่รู้นะอาจจะยังไม่หมดแต่ว่าถูกแบบขัดสีฉวีวรรณแปลงโฉมตอนนี้โคลอมเบียเป็นอะไร โคลอมเบียดังเรื่อง ถ้าคนชอบกาแฟต้องรู้โคลอมเบียเป็นประเทศที่กาแฟอร่อยมากมากฉันไม่รู้จะกล่าวว่าอะไร เออในไทยจะหากินที่ไหนวะแต่เราอะรู้เพราะเราไปเรียนภาษาสเปนที่สถานทูตโคลอมเบียไงแล้วเราก็กินกาแฟประจำจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกาแฟมันรสชาติดีขนาดนี้กลิ่นก็หอมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้โคลอมเบียเป็นประเทศที่ส่งออกกาแฟ ถ้าเราจำไม่ผิดเป็นอันดับสามของโลกนะรองจากเอ่อรองจากบราซิลรองจากเวียดนามนี่คือ top three ของโลกที่แบบส่งออกกาแฟ หลายคนไม่รู้ว่าเป็นประเทศที่ส่งออกดอกไม้โคลอมเบียเป็นประเทศที่ส่งออกดอกไม้เป็นอันดับสองรองจากเนเธอร์แลนด์คือเนเธอร์แลนด์ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วเพราะบ้านดอกไม้เยอะใช่ไหมหลายคนไม่รู้ว่าตอนนี้มีการจัดลำดับ ประเทศที่เป็น bicycle friendly city โคลอมเบียติด top สิบเว้ยเออ เราตื่นเช้ามาวันอาทิตย์เราจำได้ว่าเช้าวันอาทิตย์ ในโบโกตาคือสวงสวรรค์ฉันใช้คำนี้เปิดประตูมาหน้าต่าง รถไม่มีกลางเมืองเลยทุกคนปั่นจักรยานแบบจริงจังมากทุกคนแบบจ็อกกิ้งโรลเลอร์เบลดคือทุกคน หยุดใช้รถแบบจริงจังฉันไม่เคยเห็นประเทศไหนหยุดใช้รถแบบจริงจังขนาดนี้แล้วก็แบบว่านักท่องเที่ยวคุณอยากปั่นแบบชาวเมืองใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีรถ ทำยังไง ใช้พาสปอร์ตไปยืมจักรยานฟรี เออแล้วแบบทำเลนเอาไว้ตอนนี้เนี่ยนอกจากไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดไม่มีปัญหาเรื่องมลพิษ คือสุขภาพจิตสุขภาพคุณภาพชีวิตคนโคลอมเบียดีมากโดยเฉพาะในโบโกตาทุกคนออกมาปั่นจักรยานใช้จักรยานปั่นไปทำงานไม่มีปัญหาเรื่องมลพิษอะไรเลยรถไม่ติดแต่ก่อนติดแบบเป็น top สิบของโลกอีกเช่นกันที่โบโกตาตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเมืองที่คุณภาพชีวิตดีมากเออลืมเล่าแล้วไอ้ culture การดื่มกาแฟนะ ได้เป็นมรดกโลกด้วยนะเขาบอก coffee culture ของโคลอมเบียได้เป็นเป็น มรดกโลกด้วยเออเรื่องนี้เราก็เพิ่งรู้ อ่ะเขาอยากให้เราแค่โบโกตาแต่ฉันอาจจะอยากแถม <laughs> เดี๋ยวฉันดูก่อนถ้าไปตรงวันอาทิตย์คุณจะเห็นโบโกตาใน mood ที่แบบว่าโอ้โหทำไมเมืองแบบโคตรชิลอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนอกจากคนปั่นจักรยานวันอาทิตย์เป็นวันที่ทุกคนเข้าพิพิธภัณฑ์ฟรีทุกแห่งเลยฟรีเออ คือจะไปพิพิธภัณฑ์ไหนก็ได้สบายเลยและ พิพิธภัณฑ์ทองที่ดีที่สุดในโลก หลายคนอาจจะเคยไปพิพิธภัณฑ์ทองที่ไหนคะ นักเรียนที่ไหนคะริมาเนาะคนไปริมาคนไปที่ ที่ไหนอีกวะมีพิพิธภัณฑ์ทองอะไรเงี้ยแต่โบโกตาคือแบบ perfect ดีที่สุดในโลกพิพิธภัณฑ์ทองแล้วต้องไปตรงวันอาทิตย์นะไม่งั้นวันอื่น เสียค่าเข้าแพงด้วยอะไรอย่างงี้ไปวันอาทิตย์แล้วคุณจะรู้เลยว่าโอ้โห เลอค่ามาก จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้ที่นี่นะคะพิพิธภัณฑ์ทองที่โบโกตา แล้วไปแล้วใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ทองอ่ะมันจะมีคาเฟ่อยู่ที่นึงมันคาเฟ่แบบชิลมาก ถ้าฉันจำไม่ผิดชื่อคาเฟ่ฟูเอนเต้อะไรสักอย่างนึงอ่ะแบบไปจิบกาแฟกันเนาะ คือ ดีมากๆเออ แล้วก็มีอะไรเที่ยวมีจัตุรัสปลาซาเดโบลิวาเนาะคือเป็น center ของเมืองคนถ้าคนไปเที่ยวในแถบ ประเทศพวกอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าเออปลาซาโบลิวาเป็นก็จะเป็นอีกจัตุรัสหนึ่งที่เป็น center ของเมืองฟรี Wi-Fi ทุกจุดเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนของเมืองนะโบโกตาฟรี Wi-Fi หมดเลยก็คือเป็นประเทศที่ เขาเหมือนแบบอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวให้คนเมืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเราไปเราตกไปตรงฉลองวันชาติพอดีอายุเท่าไหร่วะโบโกตาสี่ร้อยกว่าปี โอ้โห ทุกคนแต่งตัวแบบว่าพื้นเมืองออกมาเต้นออกมาอะไรเงี้ยเหมือนวันเหมือนงานคานิวาลอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่างานคานิวาลที่ดีรองจากเอ่อริโอเดจาเนโรก็คือที่โบโกตานี่แหละ น่าเสียดายเราไปไม่ตรงกับอันนั้นอะไรเงี้ย ถ้าไปตรงแล้วเราจะได้เห็นแบบ ได้เห็นคานิวาลที่ดีที่สุดของโลกอีกอันหนึ่ง แต่ว่าที่ไองานฉลองวันชาตินี่ก็ perfect อีกเหมือนกัน ก็ลองไป อ๋อ แต่ถ้าเกิดไปนะจ๊ะ อย่าลืมช้อปปิ้ง โอ้เดี๋ยวไปช้อปปิ้งอีกเมือง เพราะเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งคาตาเคนาแถม เพราะว่าจริงๆ คุณกอฟฟี่คอฟฟี่เขาถามมาแต่เรื่องของเอ่อโบโกตาแต่ฉันแถมคาตาเคนาหรือเล่าทีหลัง เล่าเลยไหมเล่าเลยดีกว่า นี่เพราะสองอันนี้ เพราะว่าอันนี้ฉันก็ได้จากคาตาเคนาคาตาเคนาเป็นเมืองแบบสีเหลืองที่แบบสวยมากๆ เป็นเมืองนี่ ภาพนี้เราก็ซื้อมาจากคาตาเคนาเอ่อดูสิเห็นไหมสีสันสวยงาม คือเราเป็นคนชอบสะสมภาพเขียนอยู่แล้วว่าเราเดี๋ยวไว้วันหลังฉันพาทัวร์สะสมภาพเขียนในบ้านฉันดีกว่า ข้างๆสีเหลืองที่เห็นแฉลบแฉลบนี่จากอูกันดา อันนี้เป็นชิ้นโปรดที่สุดในบ้าน อ่ะ นี่เลยใครชอบภาพเขียนนี่ไปซื้อที่กาตาเคนาว่าโบโกตาซื้อตรงไหนอะมันก็มีแบบเป็น artisan เอ่อ mercado อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตลาดแบบศิลปะ แต่ก็ถ้าไปซื้อซื้อคาตาเคนาจะถูกกว่า แล้วก็แบบมีให้เลือกเยอะกว่า แล้วสีสันอะไรจะดีกว่าด้วย และคนที่พูดถึงแบบเวลาไปโคลอมเบียเนาะไม่ได้เลย นี่วายูจ้ะวายู แต่ใบเนี้ยเป็นวายูจากเปรู ไม่ใช่วายูจากโคลอมเบีย แต่ถ้าใครไปนะมันเป็นของที่ต้องซื้อเนอะไอ้วายูเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าซื้อที่โคลอมเบียไม่ถึงพันนะเอาเนาะบ้านเราขายเท่าไหร่สี่พันเนาะอย่างเงี้ยสี่พัน สี่พัน สี่พันกว่าอะสี่พันห้าพันต้องมีอะแต่ที่นู่นขายไม่ถึงพัน อันนี้อันนี้เปรูก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยใช่ไหมเผลอๆที่โบโกตาที่โคลอมเบียจะถูกกว่าคาตาเคนาก็ถูกคาตาเคนานี่วางกระเป๋าอย่างเงี้ยหลายร้อยใบวางแบบอย่างนี้เลยอะแบบตาลายนะฉันว่าถ้าจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยต้องเตรียมเวลาไว้สักครึ่งวันหรือเผื่อบางวันในการเลือกเอาบางคนเขาเอามาขายไงอะไรอย่างงี้แต่มันทนมากเลยนะคือวายูอ่ะมันเป็นกระเป๋าถักที่แบบแล้วใส่ของก็หนักได้อย่างเงี้ยก็ใครไปเนาะนี่นี่เลยลองสองอย่างนี้เป็นของที่น่าซื้ออะไรเงี้ยแต่ว่าคาตาเคนาเป็นเมืองสีเหลืองที่แบบถ้าคนชอบทั้งริมทะเลชอบแบบแช่น้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออมันชนสองมหาสมุทรเลยนี่หว่าทั้งทะเลแคริบเบียนด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ใช่แคเอ่อคาตาเคนาเป็นเป็นเมืองที่พวกเรือสำราญชอบไปจอดเพราะมันเป็นเมืองที่สวยคลาสสิกช้อปปิ้งก็เลิศมีกำแพงโอบเมืองไว้แล้วในเมืองเก่าเนี่ยโอ้โหเดินไปทุกตอกซอกซอยคุณจะเห็นแบบ artist เห็น ไม่งั้นมันจะมีภาพเขียนสวยๆอย่างนี้เหรอใช่ไหมอืมก็ถ้าบินไปจากโบโกตาเราจำได้ว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะแต่ถ้านั่งรถไปอ่ะสิบแปดชั่วโมงนะ จริงโคลอมเบียเอ่อคาตาเคนาเนี่ยไกลมากแต่ไปแล้วไปแล้วก็คุ้มค่าเพราะว่ามันเป็นอีกเมืองนึงที่แบบ สวยงามค่ะอ่าวันนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนเนาะใครอยากให้เล่าเมืองอะไรก็บอกมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีอีกคนหนึ่งเขาอยากให้เล่าเรื่องแคริบเบียนแต่ขอโทษแคริบเบียนฉันไปแบบ เยอะมากๆคือ สามสี่ ปีวันนี้เก็บแคริบเบียนแบบเยอะมากๆจิ้มไม่ถูกเลยเดี๋ยวคัดมาก็แล้วกันเนาะว่าจะแบบไปที่ไหนอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังวันนี้อ๋อถ้าเกิด ขายของนิดนึงไหมล่ะ อยากได้เสื้อผ้าแบบ สวยๆแบบนี้ไปช็อปกันได้ที่ ไอ จี Have a Nice Wear นะคะร้านของการเองค่ะ หมอนเดี๋ยวนี้ก็ขายนะเนี่ยหมอนนี่นี่นี่หมอน <laughs> ถึงเอาหมอนมากองกองไงอ่าหมอนก็ ว่าจะขายใน Have a Nice Wear เหมือนกันอืม ไปละค่ะ